กดแล้ว
สับพริกด้วยเว้ย พอเราหั่นพริกบางๆแล้วเราก็สับพริกแบบนี้ สับพริกให้มันชิ้นเล็กลง เวลาเคี้ยวจะได้อร่อยไม่เหม็นเขียว เนี่ยอย่างเงี้ย โอเค โอเคค่ะ นี่ใส่เลยนะคะ หัวหอมแดงค่ะ ตะไคร้ค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ เสด็จญาติเลย กินผัก กินผัก โอเค แล้วก็จะตามด้วยพริกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ น้ำปลายังไม่ต้องใส่ มะนาวลูกใหญ่ ยำปลากระป๋อง พอละ พอก่อน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลา โอเคค่ะ นี่นะคะ น้ำปลาค่ะ เบาๆ แค่นี้พอก่อน แล้วก็คนนะคะ ใส่น้ำปลาแล้วก็คน คนแล้วก็ใช้ช้อนตัดชิ้นปลาให้ขาดครึ่งหน่อย ไม่ต้องตัดให้ชิ้นเล็กจนแหลกลานนะคะ เราไว้สะดวกกิน เห็นไหม ก็จะได้พริกสีแดงๆ ได้ผัก โอเค สีสัน กินพริก น้ำมะนาวเปรี้ยวๆ เรียบร้อยค่ะ ชิมหน่อยค่ะ วางประดับ จ้วงไปหลายช้อนแล้วนะคะ ว่าจะทำหลายวัน